สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ ก่อนที่จะชมคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่ผ่านมา เชิญรับชมค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อีกแล้วค่ะ เห็ดเนื้อไก่ฉีกยังอ่อนๆอยู่เลยนะเนี่ย อ่อนเลยค่ะเนี่ย เนี่ย อ่อนมากเลย จะหวานคล้ายๆกับจาวมะพร้าว ถ้าแบบนี้ค่ะ นู่นน่ะ กอนั้นก็อ่อน มีตรงนี้อีก นี่ค่ะ ยังอ่อนๆอยู่เลย ระหว่างเนื้อไก่ฉีกกับจาวมะพร้าว ชอบกินเห็ดจาวมะพร้าวมากกว่า มันจะหวานค่ะ หวานเหมือนกับยอดมะพร้าวเลยค่ะ ถ้าโตเนี่ยดอกเบ้อเริ่มเลย สวยด้วยดูค่ะน่ะ เป็นช่อดอกไม้เลยแหละ อันนี้ถึงจะเป็นเห็ดไตเบื่อ ก็บ่เคยเห็นอยู่หลายดอกขนาดนี้เด้อค่ะ นี่ก็ตั้งห้าดอก หกดอก เจ็ดดอกค่ะ เป็นเห็ดไตเบื่อคล้ายๆกับเห็ดละโงกค่ะ นี่อยู่หม่องนี้อีกดอกหนึ่ง งามอยู่เด้อ ดอกเพิ่นงามอยู่ค่ะ อันนี้ก็บลูเบอร์รี่ บ่มีหน่วยดอกค่ะ บลูเบอร์รี่น่ะ โอ้ อากาศร้อน แบบหนึ่ง ดอกบักใหญ่เลยเด้อค่ะนี่ ปกติปีใดเห็ดไตเบื่อหลายเนี่ย เห็ดกินได้ก็หลายเด้อค่ะ ย่างเมื่อยก็มีหม่องให้นั่งเล่น แต่ว่ามันนั่งบ่ม่วนดอกค่ะ ยุง อันนี้ก็เฒ่าค่ะนี่ นี่ พุ้นน่ะ เห็ดเผิ้งหวานค่ะ อุ้ย เนี่ย หอม หอมคือจั่งเอาเห็ดไข่ไปย่าง นั่นอีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวกนะ นี่ พุ้นน่ะขาน่ะ เก็บเห็ดปวกนี่ต้องระวัง ต้องเบิ่งแมงที่อยู่ในใต้ ในกลีบ ย่างเมื่อยๆ คันเห็นเห็ดก็เซาเมื่อยเด้อค่ะ ผักหนามก็มีเด้ โอ้ คันไดหัก คันไดหัก ไปไสก็มีแต่ป้ายว่าปิดเด้อค่ะ พุ้น คันไดหักซ้ำ เห็ดมันปูส้มค่ะ เก็บก่อน โอ้ย หลาย <laughs> แต่ว่าดอกน้อย ตาแคโรทีนหลายๆ เนี่ยค่ะ สิเก็บเอาไปปนกันกับเห็ดอื่นๆ ก่อน ต้องอดทนเติบเด้อค่ะ เห็ดที่เป็นสีส้มๆจั่งซี้ เขาจะมีสารที่บอกค่ะ บำรุงตาพร้อมเด้เนี่ย คันซั้นบ่ทนเก็บดอก เห็ดมันปูส้ม อยู่หม่องหั้นก็มีเด้อค่ะ หั้นค้านเก็บแล้วค่ะ พุ้นน่ะ อยู่หม่องพุ้นอีก ก้มลงพื้นว่าหั้น ตื่นยุบบัดนึง นึกว่าแม่นเห็ดเผิ้ง พันเป็นเห็ดไตเบื่อค่ะ เห็ดปวกค่ะ ต้องเบิ่งใต้ดอกนำ แมงนะคะ ตรงเป็นกีบๆเนี่ย แมงมักไปลี้ ขาเพิ่นเหนียวปานเห็ดปวกบ้านเฮา แซ่บเด้อเนี่ย เห็ดอันเนี้ย พุ้นน่ะ อันนี้เป็นเห็ดน้ำนมค่ะ นี่ เบิ่งก่อนค่ะว่ามันเป็นเห็ดหยังเนี่ย อ๋อ เป็นเห็ดเผิ้งค่ะ แต่ว่าขานิ่มแล้ว บ่เอาไปดอกค่ะ ขาเพิ่นนิ่มแล้ว อีกแล้วค่ะ เห็ดจาวบักพร้าวน่ะ ดอกยังน้อยๆ อยู่ ประมาณกำปั้นหนึ่งค่ะ ว่าเป็นเห็ดเผิ้งที่ว่าเป็นดอกน้อยๆ นะคะ แม่ โอ้ บ่แม่น เห็ดอีหยังบุ อันนี้บ่ฮู้จักค่ะ บ่ฮู้จักเลยนี่ เห็ดปวกค่ะ โอ้ อันนี้ก็กินได้อยู่ คันจะกินบ่เอาไปดอกค่ะ อันนี้ก็ นี่ก็ยังกินได้อยู่ เอาดอกนี่ซะ บ่เอาดอกค่ะ เอาดอกนั่นซะ มันเป็นช่วงเห็ดปวกอันนี้ตัวค่ะ คันยามเบิดก็เบิดแล้ว โอ้โหย บ่เอาดอก นี่ล่ะค่ะ ที่ว่าแมงมักอยู่ข้างหลังน่ะ บ่เอาเพิ่นดอกค่ะ จนสิเป็นลมแล้วเด้อค่ะ อันนี้ก็เห็ดเผิ้ง ยังอ่อนๆ อยู่ ยัง เนี่ยค่ะ ดอกยังแข็งๆ อยู่ เอาไปดีกว่า ยังว่ากอนี่เพิ่นออกมาก่อนหมู่ค่ะ เห็ดนั่นน่ะล่ะค่ะ เห็ดเนื้อไก่ฉีกกันล่ะ ตอน โอ้ ย่างเมื่อยเมื่อยค่ะ มันยุงก็หลาย ก้อนหินอีก สะดุดก้อนหินอีกค่ะ นี่ไงคะ ที่บอกว่าตรงบริเวณเนี้ย มันจะมีหลินจือ เคยเจอหลินจือแบบนี้ แต่จำไม่ได้นะคะ ว่าอยู่ตรงไหน แล้วดูสิเนี่ย ดูค่ะ สองดอก แล้วสองดอกเล็ก แล้วก็ดอกนั้น ขาสวยๆ ตรงนั้นอีก นั่นนะคะ นั่นน่ะ เอาไม้ออกก่อนดีกว่า แล้วดูเนี่ยค่ะ เนี่ย เน่าเลย ลิ้นหมา โทษนะลิ้นหมานะ โทษนะลิ้นหมา ดูค่ะ โอ้ย อย่าให้บาปเลยนะ ลิ้นหมานะ เคลียร์ ไม่อยากให้คนเห็นค่ะ ดูนี่ค่ะ เนี่ย นะ โอ้ หลายดอกเลย ตรงนี้อีกค่ะเนี่ย เนี่ย ดอกเล็กๆ โอ้ หลายดอกจังเลย นี่ใช่หรือเปล่าเนี่ย โห อันนี้อีกหลุด ที่หลุดเนี่ยกวางนะคะมาเตะ เพราะตรงเนี้ยเป็นที่กวางอยู่ ต้องเอาไม้ออกไกลๆ เอ๊ะ หรือว่าคนเอาไม้มาล้อมเอาไว้ก็ไม่รู้ โอ้ หลายดอกเลย ตรงนี้ แล้วตรงนั้นอีก2ดอก โอ้ย ปวดเข่า ในซอกนั้นก็ยังมีนะคะ นะ แล้วก็ตรงนี้อีก5ดอกกับ6ดอกขาวๆ ตรงนั้นอีก2ดอก แล้วตรงนั้นอีกดอกหนึ่ง ส่วนอันเนี้ยจะเอาไปยังใช้ได้ ยังนิ่มๆอยู่เลย โอ้โห น่าเชื่อเลยอะ ต้องเอาไม้ออกไปเนี่ยเนาะ กวางจะมาเหยียบ กวางจะมาเตะกิ่งไม้ ดีนะเมื่อกี้ไม่เดินหนีไป ดูนะ โอ้ ไม่เคยเห็นหลินจือ โอ้ เคย ที่ว่าสวยๆนะคะ ดอกนั้นนะขาใหญ่มากเลย โอ้ เห็ดผึ้งหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ถอนมาดอกหนึ่งใช่ โอ้ยไม่ใช่ เป็นเห็ดนี้อีกแล้วค่ะ มันเห็ดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูข้างหลังเหมือนเห็ดผึ้งมากๆเลยค่ะ แต่ตรงใต้กลีบมัน ใต้ดอกมันมีกลีบ แทนที่จะเป็นฟองน้ำ แต่สีเหมือนเห็ดผึ้ง หอมหอมค่ะ เยอะเลยนะ ในป่าเนี่ยเห็นเยอะเลย มันต้องเป็นเห็ดอันนั้นอีก คอยดูนะ เห็ดที่ว่าเหมือนเห็ดผึ้งเนี่ยค่ะ นั่นไง มันเหมือนมากๆเลยอ่ะ ตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนั้นอีก ตรงนู้นอีกนะคะ นั่นน่ะแดงๆอ่ะ กวางแทะ <laughs> แทะกินสดๆร้อนๆเนี่ยค่ะ เห็ดเผิงค่ะ กินได้ด้วยนี่ นี่
ยังมีเห็ดอื่นๆที่จะเก็บให้ชมอีกในวิดีโอหน้านะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ ที่เดินป่าครั้งเนี้ยเห็ดที่ลักษณะสีของดอกเขาที่เหมือนเห็ดผึ้งนะคะ สีเหมือนเห็ดผึ้งจริงๆ พอ ถอนมาดูแล้วใต้ดอกมันจะเป็นกลีบ แล้วก็เป็นสีเหลืองเหมือนเห็ดผึ้งมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตรงกลีบนั้นมันจะคล้ายๆกับเห็ดน้ำนม แต่มันไม่ใช่ทั้งเห็ดผึ้งและไม่ใช่ทั้งเห็ดน้ำนมก็ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไร เมื่อปีที่แล้วก็ผ่านๆตานะคะ แต่ว่าไม่เคยใส่ใจเห็ดพวกนี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ไว้พ้อกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีค่ะ